โอ้ และแล้วถึงวันที่ฉันนั้นพร้อมจะบอกเธอ จะบอกให้เธอได้รู้ไปเลยว่าฉันรักเธอสุดขอบฟ้า มากเกินแผ่นน้ำเหนือกาลเวลา มากกว่าท้องทะเลที่กว้างใหญ่รักที่ฉันบอกไป อาจจะว่าเกินคนทั่วไป ต้องใช้เวลาพิสูจน์จากฉันให้นานๆจะได้รู้ ก็คือว่า มีน้องมาแท็กในแชทเฟซว่าแบบว่าให้เราร้องเพลงนี้ให้ฟัง ร้องไม่เป็นอ่ะ นี่เพิ่งร้องเป็นเมื่อกี้ตอนขับรถอยู่ รถจะชน <laughs> มัวแต่ดูแมปอยู่ตอนนี้อยู่ที่รามาการ์เด้นมารอรับเอิญเอิญมาทำงาน อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ร้อนมากเลยนะ เอิญรู้ตัวปะ มันแห้งๆอ่ะ ร้องเฉยๆธรรมดา จะพยายามเล่นอูคูเลเล่ให้เก่งๆนะ จะได้เล่นได้แต่ว่าเล่นไม่ค่อยเป็นเลย หาคอร์ดเพลงนี้ไม่เจอ ไปแล้วบ๊ายบาย